HA TV อยู่กับกูนะฮะ ก็เต้นเหมือนเดิมฮะ ก็ตอนอัดก็ มันก็แหลกอีกแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่กูเกลียดมากครับ เครื่องนี้ผมไม่รู้ แต่ก็อัดได้เพราะกูเทพ จะชมตัวเองไปถึงไหนครับ วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดในคืนแรกฮะ แต่ทำไมมันแหลกจัง แหลกไม่เป็นไรครับ เราก็จะพยายามอัดเข้าไปครับ อัดครับ อัดเข้าไป โอเคครับ ก็เริ่มแต่ตัดไม้ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ของเกาะร้างครับผม หวังว่าคลิปจะไม่เฟลครับผมนะฮะ ก็เป็นคลิปแรกสำหรับรายการผมนะฮะ ก็เพิ่งทำครั้งแรกเลยกดไลค์เยอะๆนะฮะ เดี๋ยวยังไม่จบคลิปยังไม่พูดยังไม่พูด โอเคฮะ เดี๋ยวขอทำที่กล่องครับก่อนแล้วกันนะฮะ อาทิตย์ส่องแสงแรงแตงเอ้ย เดี๋ยวผมจะเปิดเซิร์ฟดีไหมเนี่ย แต่ผมเปิดเซิร์ฟทีนี้ไม่มีใครมาเล่นเลยเพราะผมไม่ได้โปรโมท เฮ้ย ไม่อยากจะคิดเลย เสมอ โอ้โอ้ยมันจะแหลกไปไหน โว้ยหลงครับดาบสองอันแล้วเนี่ย อย่ามานะฮะเดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนนะฮะ เพื่อเป็นการให้ชีวิตอยู่รอดนะฮะ อุดมสมบูรณ์ต่อ ไป คลิปนี้เอาสักกี่นาทีสิบนาทีกันฮะ หวังว่ากูจะมีความพยายามไปถึงสิบนาทีนะฮะ หวังว่าผมจะไม่โมโหปิดคลิปไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมขอทำอันนี้ก่อน โอเคผมเดี๋ยวผมขอทำก่อนนะ โอเคผมเดี๋ยวฮะ แล้วแต่ฮะ แล้วแต่วะ คนเถอะลูกคนเดียวฮะจะใช้เรียกผมเลย คนลูกคนเดียวฮะ ตัวมันทำครับ อย่างนี้แหละ ที่อย่างนี้นะ ที่อย่างนี้ลื่นโอ้แม่งหลังกันได้ ครับครับ ยังจะไม่ได้ขุดหินเลยกูได้ขุดที่อะไรก่อนแล้วเนี่ย พยายามขุดให้ได้ ทำไมมันช่างเหล็กอย่างนี้ หายไปได้กี่นาทีละสิบนาทียัง ไม่ยังอีกสามนาทีเอง มีขี้เกียจออกขนาดนั้นเลย ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมหาโปรแกรมใหม่ดีกว่าไหมอ่ะมันรู้สึกแปลกๆอ่ะ ดูสิ อ่า ก็จะสบายขึ้นแล้ว เออลื่นแล้ว ขี่ตอนเนี้ยแต่มันลื่นขี่ตอนเนี้ยไม่ลื่นเลยอือหือ ช่างละมานกู อยากจะจบคลิปนี้เร็วๆ ไม่เป็นไรฮะเราก็จะพยายามฮะ แต่พี่ดากี้รู้เรื่องไงอ่ะของผมรู้ไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวผมขอทำนี้ก่อน โอเคระหว่างนี้ก็ จะตัดต่อดีไหมยิ่งขี้เกียจตัดต่ออยู่ ขุดไปฮะ ชีวิตก็ ไม่มีพอเพียงฮะ ชีวิตก็เงี้ยฮะ ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะขอบคุณครับ